เรื่องมีอยู่ว่า
สวัสดีค่ะ เลดี้เล่าเรื่อง อี พี นี้เราจะพูดถึงเจ้าหญิงอลิซแห่งบัตเทนแบกก็คือเป็นแม่สามีของควีนอลิซาเบธที่สอง แล้วก็เป็นแม่ของเจ้าชายฟิลิป สามีของควีนอลิซาเบธนั่นเองนะ พระองค์อุทิศตัวเอง อุทิศร่างกาย อุทิศจิตใจเนี่ย ให้กับศาสนา และก็ยังถูกผู้คนตราหน้าหรือทุกคนน่ะกล่าวว่าพระองค์เนี่ยคือคนบ้า อะไรที่ทำให้ทุกคนน่ะกล่าวหาพระองค์แบบนั้น แล้วสิ่งอะไรเกิดขึ้นในชีวิตพระองค์บ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ พระองค์เกิดในปีคริสต์ศักราช หนึ่งแปดแปดห้า เป็นลูกของเจ้าชายหลุยส์แห่งบัตเทนเบิร์ก กับเจ้าหญิงวิกตอเรียแห่งเฮลและไลน์นะ ท่านน่ะเป็นเหลนของควีนวิกตอเรีย ท่านนะมีอาการเป็นใบ้หูหนวกตั้งแต่ตอนอายุแค่เพียงแค่สี่ขวบ แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคนะ เพราะว่าทางครอบครัวของท่านนะมีการเลี้ยงดูท่านแล้วก็มีการเคร่งเรื่องการพูดกับท่าน โดยเขาใช้วิธีการให้ให้ท่านเรียนรู้ภาษาต่างๆจากการอ่านปาก เจ้าหญิงเนี่ยถูกฝึกให้อ่านปากด้วยภาษาต่างๆตั้งแต่ยังเล็กๆ เจ้าหญิงก็เลยรู้หลายภาษาทั้งภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน เจ้าหญิงเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนอ่อนน้อม บางคนมองว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนหัวช้าด้วยซ้ำ แล้วเมื่อพระองค์อายุได้สิบแปดปีเนี่ย พระองค์ก็แต่งงานกับเจ้าชายแอนดรูแห่งกรีกและเดนมาร์ก โดยทั้งคู่แต่งงานกันในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าศูนย์สาม จากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่กรีกกับสามี โดยหลังจากชีวิตครอบครัวพระองค์เนี่ย พระองค์ก็มีลูกด้วยกันห้าคน นั่นก็คือคนแรกก็คือเจ้าหญิงมาการิต้า เจ้าหญิงทีโอดอร่า เจ้าหญิงเซซิเลีย เจ้าหญิงโซเฟีย และลูกคนสุดท้ายที่เป็นลูกชายนั่นก็คือเจ้าชายฟิลิป แต่แล้วก็เกิดสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เกิดสงครามกรีกกับตุรกี เจ้าชายแอนดรูเนี่ยถูกให้เป็นผู้บังคับบัญชากองทัพกรีก มีการลบล้างสถาบันราชวงศ์ในกรีกเกิดขึ้น เหตุการณ์นั้นเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถูกใส่ข้อหาว่าละทิ้งการรบทำให้กรีกพ่ายแพ้ พระองค์ถูกสั่งลงโทษโดยการให้พระองค์เนี่ยถูกยิงเป้า แต่ว่าเมื่อเจ้าหญิงอลิสเนี่ยท่านรู้ว่าสามีท่านจะถูกยิงเป้าฉะนั้นท่านก็มีการส่งจดหมายเนี่ยไปที่ประเทศอังกฤษเพื่อจะขอให้ช่วยสามีพระองค์ และพระองค์เนี่ยจะขอแบบพื้นที่ปลอดภัยเพื่อจะลี้ภัยไปอยู่ที่นู่น เจ้าชายแอนดรู เจ้าหญิงอลิส แล้วก็ลูกอีกห้าคนเนี่ยก็ต่างลี้ภัยไปที่ประเทศอังกฤษ โดยพออยู่อังกฤษเนี่ยพระองค์ก็ไม่ได้มีชีวิตสุขสบายอะไรแบบนั้นอีกแล้วเพราะพระองค์คือ ราชวงศ์ที่ลี้ภัยมานะจากที่พระองค์เคยอยู่ในวังเนี่ยพระองค์ก็ต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆกับญาติสามีที่เขาเนี่ยให้พระองค์เนี่ยเช่าอยู่ไม่ใช่ให้อยู่ฟรีๆนะทุกคนหลังที่พระองค์ลี้ภัยมาอยู่อังกฤษได้สักพักหนึ่งกับลูกทั้งห้าคนใช่ไหมก็เกิดมีเรื่องที่ทำให้พระองค์เนี่ยสะเทือนจิตใจนั่นก็คือสามีของท่านเนี่ย ดันไปติดพันกับสาวแม่ม่ายไฮโซ และก็หนีไปอยู่ด้วยกันที่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส สิ่งนี้พระองค์รู้สึกเสียใจมากเพราะว่าสามีของพระองค์ละทิ้งทั้งลูกและเมียไปกับคนใหม่ เจ้าหญิงอลิสโศกเศร้าเสียใจหนักมากหันหน้าเข้าทางศาสนาแบบเต็มตัวเลยเข้าศาสนามากขึ้นเคร่งมากขึ้นจนตัวท่านเนี่ยคิดว่าท่านสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ สิ่งนี้มันทำให้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนี่ยพระองค์ถูกญาติหรือคนสนิทเนี่ย นำตัวพระองค์ไปรักษากับจิตแพทย์นั่นก็คือจิตแพทย์คนนั้นชื่อซิกมันฟรอยด์โดยเขาวินิจฉัยว่าเจ้าหญิงอลิสเนี่ยป่วยด้วยโรคจิตเภทเนื่องจากเก็บกดทางเพศ โดยเขามีวิธีการรักษาแบบนี้นะทุกคนถ้าทุกคนได้ฟังทุกคนจะรู้สึกว่ามันโหดร้ายมากนั่นก็คือเขารักษาโดยการนำตัวเจ้าหญิงเนี่ยไปขูดมดลูกให้ประจำเดือนหมด โดยเขาให้เหตุผลว่ามันเป็นการให้เจ้าหญิงเนี่ยลดความต้องการทางเพศลง และอีกอย่างที่เขาทำควบคู่ไปด้วยก็คือการถูกช็อตไฟฟ้าการรักษาทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะใช้เวลาการรักษาสองปี แต่การรักษาเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์หนำซ้ำยังทำให้เจ้าหญิงอลิสเนี่ยมีปัญหาสุขภาพตามมาทีหลัง หลังจบการรักษาของซิกมันฟรอยด์เนี่ยเจ้าหญิงก็ยังถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชแต่เมื่อออกจากโรงพยาบาลเนี่ยท่านก็ได้ ละทิ้งทางโลกเลยนะท่านเข้าถึงทางธรรมอยู่ในโบสถ์แล้วท่านก็แต่งตัวเป็นแม่ชีอุทิศตนให้ศาสนาทำงานให้การกุศล และถือศีลพรหมจรรย์อย่างเคร่งครัด ส่วนลูกๆของท่านเนี่ยทั้งห้าคนลูกสาวทั้งหมดของท่านเนี่ยก็ได้แต่งงานไปกับเจ้าชายฝั่งเยอรมัน ส่วนเจ้าชายฟิลิปถูกส่งเข้าโรงเรียนประจำในอังกฤษ โดยเรื่องอาการป่วยของเจ้าหญิงอลิสเนี่ยในสื่ออังกฤษเนี่ยเขาพูดตรงกันว่าเจ้าหญิงอลิสเนี่ยท่านยืนยันเสมอว่าท่านเนี่ย มีอาการผิดปกติแค่เพียงอย่างเดียวนั่นก็คืออาการหูหนวก โดยเรื่องอื่นที่บอกว่าท่านเป็นจิตเวชหรือท่านเป็นบ้าเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงท่านมีเพียงแค่อาการเดียว และแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวนาซีเนี่ยขยายอำนาจปกครองไปทั่วยุโรป ทำให้มันเกิดการล้มล้างชาวยิวเกิดขึ้นเจ้าหญิงตัดสินใจยื่นมือช่วยเหลือครอบครัวชาวยิวจำนวนมากในกรีก เพื่อไม่ให้ถูกสังหารหมู่ในช่วงสงครามโลก ทรัพย์สินที่ท่านมีเนี่ยท่านนำไปขายเพื่อนำเงินมาช่วยคนที่ยากไร้ สมบัติที่มีหรืออะไรที่มีของท่านท่านก็เอามาช่วยเอามาขายแล้วก็เอาไปช่วยคนยากไร้หมดเลย จนในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่กรุงเอเธนเนี่ยเกิดสงครามกลางเมือง มีแม่ชีคนหนึ่งนำพลอยไพลินศรีลังกาเม็ดใหญ่เนี่ยราคามหาศาลมาขายในร้านจำนำ โดยให้เหตุผลว่าต้องการที่จะนำเงินนี้ไปซื้อยารักษาโรคเตียงนอนและจะนำเงินนี้ไปทำอาหารให้คนจำนวนมากกิน เจ้าของร้านน่ะ เมื่อเห็นพลอยไพลินเขาก็คิดว่าเอ้ย สิ่งนี้เป็นของหายากน่าที่จะหามาได้ง่ายๆแม่ชีคนนี้อาจจะเป็นขโมยที่ขโมยพลอยไพลินเม็ดนี้มาจากตระกูลมั่งคั่งหรือเปล่า พอเจ้าของร้านเขารู้สึกเอะใจนึกว่าแม่ชีจะเป็นขโมยเนี่ยเขาก็มีการแจ้งตำรวจ โดยให้ตำรวจไปจับกุมเธอที่โบสถ์ทว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้เจอกับแม่ชีคนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตอบกับชายเจ้าของร้านว่าเขานั่นน่ะเป็นคนโง่เพราะอะไรแม่ชีเฒ่าคนนี้ไม่ใช่แม่ชีขี้ขโมย แต่เธอคือเจ้าหญิงอลิสแห่งกรีกและเดนมาร์กและลูกชายของท่านเนี่ย ก็กำลังสมรสกับควีนอลิซาเบธ ราชินีอังกฤษคนปัจจุบัน เจ้าของร้านเนี่ยโง่จริงๆที่ดูไม่ออกว่าแม่ชีคนนี้คือเจ้าหญิงอลิส อันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนเกี่ยวกับบทความที่เล่าขึ้นมานะว่า เจ้าหญิงเนี่ยอุทิศทั้งตัวอุทิศทั้งใจร่างกายแล้วก็ทรัพย์สิน ของภายนอกเจ้าหญิงแทบจะไม่สนใจเลยท่านขายทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือคนด้อยโอกาสคนยากไร้ และยังช่วยเหลือชาวยิวในช่วงสงคราม จนมีวันหนึ่งที่เจ้าชายฟิลิปเนี่ยท่านได้มาขอแหวนกับ แม่ของท่านว่าท่านเนี่ยอยากจะได้แหวนไปหมั้นเจ้าหญิงอลิซาเบธ แต่แม่ของท่านเนี่ยท่านก็คิดว่าท่านไม่มีอะไรติดกายแล้วตอนนี้ทรัพย์สินของท่านก็ขายไปหมดแล้วช่วยคนอื่นไปหมดแล้ว ท่านมีเพียงแค่เพชรเม็ดเดียวเพชรเม็ดนี้เป็นเพชรสามกะรัต ซึ่งเป็นเพชรที่ติดอยู่กับมงกุฎของท่านตอนที่ท่านเป็นเจ้าหญิงท่านก็ให้ลูกชายไปแล้วว่าเจ้าชายฟิลิปก็ให้ทำเป็นแหวนแล้วก็เอาสิ่งนี้ไปขอหมั้นเจ้าหญิงอลิซาเบธหรือควีนอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษนั่นเอง จนถึงวันแต่งงานของเจ้าชายฟิลิปกับเจ้าหญิงอลิซาเบธเนี่ยมีคนแบบวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับญาติทางเจ้าบ่าวว่า ทำไมคนมาเป็นญาติเจ้าบ่าวน้อยจังแล้วมารดาของเจ้าบ่าวก็ถูกมองว่าเธอเป็นคนบ้า พี่สาวทุกคนก็แต่งงานกับพวกนาซีแต่สุดท้ายแล้วเจ้าหญิงอลิสท่านก็ยังเดินทางมาร่วมงานแต่งลูกชายคนเล็กของท่าน ท่านปฏิเสธที่จะอยู่พระราชวังวินเซอร์ หลังจบงานแต่งงานเนี่ยเจ้าหญิงอลิสท่านก็เดินทางไปที่กรีกมุ่งหน้าสู่ศาสนาด้วยการบวชชีและในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่เก้า เจ้าหญิงอลิสตัดสินใจก่อตั้งคณะภคินีแห่งมาชาและมารีที่กรุงเอเธน พระองค์อุทิศตนเป็นแม่ชีช่วยเหลือผู้คนด้อยโอกาส แต่การก่อตั้งก็ได้แค่เพียงไม่นาน เมื่อคณะภคินีของพระองค์เนี่ยต้องจบลง เมื่อทหารกรีกตัดสินใจทำรัฐประหาร ล้มล้างรัฐบาลชุดเก่าทิ้งหมด มีการออกคำสั่งให้ชาวต่างชาติทุกคนออกนอกประเทศ โดยที่ไม่มีข้อยกเว้นว่าคุณจะเป็นใคร หญิงหรือชาย ตำแหน่งใด หรือราชวงศ์ เขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ทุกคนต้องออกจากประเทศถ้าคุณเป็นคนต่างชาติ เจ้าหญิงจำใจต้องลี้ภัยมาอยู่ที่อังกฤษในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหกเจ็ด หลังจากที่พระองค์ลี้ภัยมาได้เนี่ย พระองค์ก็ถูกเทียบเชิญให้ไปอยู่ที่พระราชวังบักกิงแฮม ชีวิตบั้นปลายของพระองค์เนี่ยก็อยู่ในพระราชวังตลอด แต่ว่าก็ได้เพียงแค่เวลาสองปี พระองค์ก็ต้องสิ้นพระชนม์ด้วยโรคชรา พระองค์สวรรคตในวันที่ ห้า ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าหกเก้า จบชีวิตเจ้าหญิงอลิส ผู้ที่เป็นผู้ให้อย่างแท้จริง หลังจากที่พระองค์เสียไปเนี่ยมีการจัดงานรำลึกถึงพระองค์ก็คือในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าสี่ ประเทศอิสราเอลเนี่ยได้ทูลเชิญเจ้าชายฟิลิปแล้วก็พี่สาวให้มาร่วมงานเชิดชูเกียรติเจ้าหญิงอลิสที่เคยช่วยเหลือชาวยิว คำกล่าวตอนหนึ่งในงานที่เจ้าชายฟิลิปพูดก็คือ พวกเราไม่เคยทราบเลยว่าแม่เคยช่วยเหลือชาวยิว ข้าพเจ้าคิดว่าแม่คงไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ทำจะวิเศษแต่อย่างใด ท่านคงคิดแค่ว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดนั้นน่ะ คือสิ่งที่มนุษย์กระทำต่อเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็เท่านั้นเอง จนในปี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ รัฐบาลอังกฤษได้เชิดชูเกียรติให้เจ้าหญิงอลิสเนี่ยเป็นวีรสตรีแห่งการที่ช่วยเหลือชาวยิว สุดท้ายเราก็ชีวิตเจ้าหญิงอ่ะอาจจะมีชีวิตที่สุขสบายในตอนต้น แต่ท่านก็ต้องผ่านอะไรหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือท่านเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง ท่านเป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทุกคนคิดว่ายังไงคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เลดี้เล่าเรื่องต่อๆไปด้วยนะ อยากฟังเรื่องใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ไว้เจอเลดี้ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย